เอา ช่าง
ครับ
เป็นไรอีกครับ
หายหัวครับ
ว่าเมื่อเช้าก็รั่ววันนี้ก็รั่วอีก
ครับนั่นแหละ
ว่าบ่ายมารั่วอีกแล้ว
นี่แหละ
มันเป็นยังนา ยางล้างบ่
นู่ไฮ
ว่า ฮะ มันเป็นไร เป็นสาว อ๋อประจำเดือนเลยออก <laughs> อืมอ๋อตอนแรกเป็นเด็กน้อยอยู่อันนี้เริ่มเริ่มเป็นสาวแล้ว เมนก็เลยไหล สายเตะครับ เมื่อเช้าก็เปลี่ยนสายนี่ บ่ายมาก็เปลี่ยนอีกสายนี่ข้างๆกันนี่แหละ อู้ถอดยากชิบหายเลยครับ
ดีนะอาจารย์แซมอยู่ไม่งั้นเนี่ย
ฮะ เส้นนี้จะไปเพคอนโทรลเนาะนรบ ล่างเพอะ ออกจากปั๊มไป
มันเขาบอกไปมันงง
ตอนแรกก็ไปแล้ว ดูอะ เยิ้มเต็มแท็กเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวตะตุงไปซื้อ สายอยู่ครับ โอ้ เป็นทั้งคนขับทั้งช่างซ่อมรถว้า เก่งเลยวะ ปกตินี่ชอบรื้อหรือชอบอะไร
ชอบรื้อ
แต่ไม่ชอบประกอบ
นู่นแหละ
<laughs> แล้วไฟจะประกอบเนาะทีนี้ ชอบรื้อแต่ไม่ชอบประกอบอ่ะช่างรื้ออ่ะ ว่า ตอนเช้าก็ซ่อมไปถึงประมาณสิบโมง ได้ทำงานอันนี้บ่ายสามก็จอดอีกแล้ว โอ้ แต่แต่ตุงไม่เส้นด้วยดีกรีหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
ใช่
ร้านตาน่าจะหิว เอา ไปเดี๋ยวถอดกันครับ ทำรถก่อน ไว้เจอกัน